สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ Ksspeed อีกครั้งนะครับ วันนี้ตั้มจะมานำเสนอรถใหม่ๆนะครับ สภาพป้ายแดงเลยนะครับ กับรถสปอร์ตคันนี้นะครับ เป็น Mazda 2 นะครับ High Connect นะครับ คันนี้พิเศษเลยปี 18 เลยนะครับนะรถ 48 เลยใหม่ๆ นี่ ความใหม่ของเขานะ รุ่นนี้โฉมใหม่นี่คือสีใหม่ด้วย 2 นะ Daylight นะครับ สวยงามนะครับ รูปพระจันทร์นะ ไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟตัดหมอกให้ดูเป็นแบบสปอร์ตนะครับ แม็กก็เป็นลาย hyper ดำแล้วนะครับ ก็สวยงามนะครับนะมีกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวด้วยนะครับให้ความปลอดภัยในการเลี้ยวนะครับ รุ่นนี้ก็กุญแจ keyless นะ มีปุ่มกดนะครับ มีชุดแต่งให้นี่แผงกันสาดนะครับ นะ เนี่ยภายในดูท้ายครับโฉบเฉี่ยวมากนะ ดูดีนะครับมาด้า2คันนี้ถือว่าสวยงามนะครับ เป็นแนวรถกึ่งสปอร์ตนะ เป็นเทคโนโลยี Skyactiv นะคันนี้นะครับ เทคโนโลยีการ Skyactiv ก็ ประหยัดน้ำมันนะครับนะเดี๋ยวมาดูภายในด้านหลังคันนี้ก็คือให้เป็นเบาะหนังมาแล้วทั้งคันนะครับคันนี้นะเบาะหนังสีดำสวยๆเลยนะครับนะ10 ปี 18ยังไงเนี่ยตึงตึงทั้งคันวันนี้นะรถนี่สภาพเราให้คัดสรรมาเลยรถป้ายแดงเลยนะสภาพเหมือนรถป้ายแดงเลยภายในนะครับ ดูแบบแนวสปอร์ตนะนี่นั่งสบายนะครับ นั่งสบายกุญแจ keyless นะ มีปุ่มสตาร์ทแล้วนะครับ เป็นปุ่มสตาร์ทแล้วนะนี่ นะครับ แล้วก็พวงมาลัยนะครับเป็น multifunction นะครับ มีพวงมาลัยหุ้มหนัง นะครับพวงมาลัยหุ้มหนังแล้วด้วยนะครับ อันนี้ก็ความปลอดภัยก็มี ABS นะครับ Airbag คู่นะครับนะที่พวงมาลัยนะครับปุ่มสตาร์ทนะเครื่องเงียบนิ่ม นะครับ มีไมล์ดิจิตอลเป็น pop-up ด้วยนะครับนะแอร์ดิจิตอลนะครับเกียร์ Skyactiv นะครับนะนี่เกียร์ Skyactiv มีสปอร์ตด้วยนะครับ มี multifunction นะ ตรงนี้ใช้งานง่าย นะครับเนาะแอร์ auto บอกนะสวยงามเนาะภายในดูเป็นสปอร์ตมากอ่ะรุ่นนี้นะพวงมาลัยก็ดูดีนั่งเบาะก็นั่งสบายนะครับ นะเบาะนั่งสบายมากไมล์นะครับคันนี้น้อยมากพิเศษนะครับ 12,000 กิโลนะ12,000 กิโลปี 18คันนี้อย่าให้พลาดเลยลูกค้ามาเลย เข้ามาดูเลยดีกว่าเนาะซื้อป้ายแดงนี่เท่าไหร่แล้วคันนี้นะครับ เดี๋ยวดูคันนี้เลยราคานี่เร้าใจมาก นะ คุ้มกว่าซื้อป้ายแดงอีกนะครับเนาะนี่เครื่องยนต์ Skyactiv นะครับ เทคโนโลยีนี้ประหยัดน้ำมันมากนะครับ เครื่องยนต์เดินดีนะครับ ตอบสนองดีอัตราการเร่งดีนะครับนะ นี่โครงสร้างเราก็เน้นโครงสร้างเดิมนะครับ ไม่มีตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำรถนี้สภาพป้ายแดงไม่ต้องกลัวเรื่องพวกนั้นแน่นอนนะครับนะน็อตไม่มีขยับทุกชิ้นนะครับ สีเดิมทุกชิ้นคันนี้นะสีแดงโรงงานนะซื้อป้ายแดงนี่บวกไป4-5 หมื่นนะค่าสีเนี่ยนะมาซื้อที่เรานะ Ksspeed เราไม่บวกค่าสีให้นะคันนี้เดี๋ยวดูราคากันนะครับคันนี้เท่าไหร่นะ คันนี้นะครับปี 18 นะครับ High Connect นะ ราคาตั้งนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 479,000 นะครับ มาไลฟ์นี้คลิปนี้นะ ลูกค้าสนใจแวะเข้ามาพิเศษไปเลย 439,000 บาทนะครับ 439,000 บาท ผ่อนเดือนหนึ่งมัน 8,000 กว่าบาทนะครับ ลูกค้ารายได้นะครับ 2 เท่าของค่างวดนะ 16,000 17,000 ขึ้นไปก็ซื้อได้แล้วนะครับ คนเดียวสามารถซื้อได้นะครับ มีสลิปเงินเดือนนะครับ statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะครับ บัตรประชาชนทะเบียนบ้านลูกค้าแวะเข้ามาได้เลยนะ มาหาตั้มจัดได้เลย ลูกค้าเงินเดือน 2 เท่า คนเดียวจบนะครับนะ ออกรถตอนนี้นะครับ 10,000 บาท นะครับ ออกรถ 10,000 บาท จบทุกเงื่อนไขนะลูกค้านะครับ ลูกค้ารายได้ 2 เท่าค่างวดเนี่ยคนเดียวซื้อได้เลยไม่ต้องค้ำนะครับ ประวัติดีเครดิตดี แวะเข้ามา หรือประวัติไม่ดีติดอะไรเข้ามาปรึกษากันได้นะครับพ่อค้าแม่ค้านะครับ อาชีพอิสระนะครับ ธุรกิจส่วนตัวก็เข้ามาซื้อกันได้นะครับ ตอนนี้โควิดไม่มีปัญหากับเราแล้ว เราจัดได้ทุกคนนะครับ ร้านเราอยู่ถนนอ่อนนุชนะครับ อยู่ใกล้ๆแยกประเวศนะครับ อยู่ห่างแยกประเวศ1 กิโลเมตรนะครับ แวะมาหาเราได้นะครับ หรือติดต่อเข้ามาทางเพจนะครับ Facebook นะครับ หรือ Line @Ksspeed นะครับ หรือถ้าอยากจะคุยนะครับ โทรมาคุยกับตั้มได้ 082-254-2265 นะครับ นะ ฝากทุกคนนะครับ เข้ามาดูคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Ksspeed เราด้วยนะครับ ฝากรถสวยๆคนนี้ฝากส่งต่อให้เพื่อนๆ ได้รับรู้ได้เห็นกันด้วยครับ ขอบคุณครับ